สวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster น้องหมีเช่นเคยนะคะแหมต้องขออภัยนะบอกสวัสดีจ้าเลยนะคะแบบว่าเป็นกันเองกับท่านผู้ฟังมากคือวันนี้ต้องบอกว่าจัดว่าเราจะเอาเรื่องสั้นมาเมาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังแต่มันจะต่างจากหลายๆตอนเพราะว่าหนังสือเล่มนี้นะคะตีพิมพ์มายาวนานมากๆในวงเล็บนะแล้วก็เป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลซีไรต์ประจำปีพุทธศักราชก่อนที่เดียนนะคะผู้จัดรายการจะเกิดก็คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และก็เชื่อว่าหลายๆท่านที่ฟังอยู่โอ้ยังไม่เกิดนี่นานะคะหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าซอยเดียวกันนะคือตอนแรกก็คิดว่าเอาตรงๆเลยนะพอเห็นหนังสือเล่มนี้ก็เออสงสัยจะพูดถึงคนที่อยู่ในซอยเราแล้วก็เหมือนกับอาจจะเปลี่ยนตัวละครไปเรื่อยๆหรือว่าเล่าถึงสถานการณ์ร่วมใจของชาวซอยนะคะหาไม่ได้มันเป็นหนังสือที่เอามาจากตอนหนึ่งนะตอนซอยเดียวกันเนี่ยนะแต่ว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันคือเป็นเรื่องสั้นจบในตอนนะก็เอามารวมๆกันหลายๆเรื่องนะคะ รางวัลซีไรต์นี่ไม่ธรรมดาถูกไหมคะเพราะว่าเขาก็จะเลือกเพียงหนึ่งเล่มหนึ่งเรื่องจากประเทศไทยนะจริงๆก็จะมีหลายประเทศเลยเพราะ S E A ก็คือ Southeast Asia นะแต่หลังๆนี่เพราะอะไรไม่รู้ทุกท่านช่วยตามหน่อยนะเราก็จะเห็นแต่เอ่อคือประเทศอื่นก็เหมือนกับ list ในวิกิพีเดียมันจะหายไปอ่ะแต่จะมีนักเขียนไทยที่เราก็ยังคงจะให้รางวัลซีไรต์ไปซึ่งเราบอกว่าพูดตรงๆเลยนะใครว่าอาชีพนักเขียนเนี่ยนะคะอาจจะแบบยากลำบากยังไงก็ตามเราเชื่อว่าจริงๆเราเคยฟังคุณจีดานันท์เหลืองเพียรสมุทรเนี่ยท่านที่ได้รางวัลซีไรต์อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยของเราเนี่ยนะคะตอนนั้นแบบยี่สิบกว่าเท่านั้นเองประมาณยี่สิบห้าประมาณนี้เนาะแล้วเอ่อท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วหนังสือเนี่ยคือชอบมากท่านไปพูดใน TEDx อ่ะ เออเจ๋งมากเลยคือคนอื่นก็จะมีสไลด์มีอะไร คือเป็นคนอายุน้อยที่ไม่ใช้สไลด์ในการบรรยายตรงนี้น่าสนใจมากแต่คำหนึ่งที่จำได้แม่นก็บอกว่า เออหนังสือเนี่ยตอนนี้มันมันเป็นหนังสือที่เป็นไว้สำหรับทุกคนอ่ะคือมีหนังสือแบบหลากแนวเช่นหนังสือแบบสมมุติเราชอบเรื่องแบบ light lit นะคะก็มีหนังสือแบบนั้นสมมุติเราชอบหนังสือแบบโอ้ยคู่จิ้นนะคะชายชายก็จะมีหนังสือเฉพาะทางแบบนั้นดังนั้นณปัจจุบันหนังสือเนี่ยมันแตกลายไปเยอะมากและมีหนังสือทุกเล่มสำหรับทุกคนนะคะใช้คำนี้ซอยเดียวกันเนี่ยเขียนโดยคุณวาณิช จรุงกิจอนันต์ซึ่งต้องขอไว้อาลัยไว้ก่อนเพราะว่าคุณวาณิช จรุงกิจอนันต์เนี่ยท่านเสียชีวิตไปแล้วนะคือหลายคนน่ะยุคเราเนี่ยตอนเกิดมาก็จะได้ยินชื่อคุณวาณิช จรุงกิจอนันต์คือเคยเข้าใจว่าเอ๊ะอยู่ในวงการบันเทิงหรือเปล่านะคะแต่ว่าจริงๆคุณวาณิช จรุงกิจอนันต์หนังสือหลายเล่มถูกนำไปสร้างเป็นละครนะยกตัวอย่างที่ดังมากปังมากก็คือยามเมื่อลมพัดหวนนะสมัยนั้นพี่เจเจตรินกับหมิวลลิตาปัญโญภาสเรายังจำเพลงได้อยู่เลยนะจากคนละฟ้าจากคนละแผ่นดินนะไม่ลงมากกว่านั้นนะเดี๋ยวทุกท่านจะแบบโอ๊ยไม่ไหวนะคะมีอะไรอีกโอ้โหเคหาดดาวนะคะซึ่ง หนึ่งในหนังสือเล่มที่เรากำลังถืออยู่ซอยเดียวกันเนี่ยพอได้ซีไรต์เราก็เลยแบบเอ๊ะสนอกสนใจว่าขออ่านหน่อยแล้วกันนี่ยังไม่เคยอ่านมาก่อนนะคะคือจริงๆหนังสือเล่มนี้ครั้งแรกตีพิมพ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะหลังจากนั้นพอพูดตามตรงนะถ้าท่านอยากที่จะแบบโหเป็นนักเขียนแล้วประสบความสำเร็จท่านควรจะได้ซีไรต์เพราะอะไรนั้นหนังสือเล่มเดียวเนี่ยอาจจะทำให้ท่านอยู่ไปได้อย่างสบายเลยนะคือนักเขียนเนี่ยถ้าเรามีสำนักพิมพ์ในสังกัดเนาะเราก็จะได้รับเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าหนังสือใช่ไหมคะแต่ว่าหนังสือเล่มเดี๋ยวนี้มันราคาไม่ถูกนี่สมมติเล่มละสองร้อยบาทอันนี้ซึ่งถือว่าถูกมากนะนะเอาแหมก็ได้ยี่สิบบาทแต่ว่าถ้าท่านได้รับซีไรต์เนี่ยบางเล่มพิมพ์สี่สิบครั้งหกสิบครั้งนะท่านนึกภาพพิมพ์ครั้งหนึ่ง สามพัน เล่มท่านคูณเข้าไปสบายนะคะแต่ว่าอ่ะก็พูดตามตรงแหมถ้ามันง่ายขนาดนั้นทุกคนก็คงจะได้ซีไรต์หมดแล้วนะแต่ว่าเราก็อยากจะบอกว่าถ้าใครก็ตามได้ซีไรต์เนี่ยเรารู้สึกว่าโอเคถือว่าเอ่อการงานท่านรอดและถัดไปก็คือการเป็นนักเขียนสามารถยึดเป็นอาชีพได้วงเล็บจริงๆนะคะทีนี้คุณวาณิช จรุงกิจอนันต์ท่านก็บอกว่าที่เขียนอ่ะเหมือนกับไม่ค่อยจะคิดว่าตัวเองเป็นนักเขียนคือเวลาไปบอกใครว่าเป็นนักเขียนท่านก็แบบเอ๊ะเหมือนกับเขินๆนะแต่ท่านก็บอกว่าเออท่านก็เหมือนคือเขียนหนังสือเอาพูดตรงๆนะฮอตฮิตติดลมบนหลายเล่มอ่ะนะแล้วก็เรื่องนี้พอได้รางวัลเนี่ยเขาก็จะมีคอมเมนต์ด้วยนะของกรรมการซีไรต์ว่าเห็นอย่างไรทำไมถึงให้รางวัลแล้วเราให้ทำให้รู้ว่าเฮ้ยการเขียนหนังสือของคุณวาณิช จรุงกิจอนันต์หาไม่ได้ทุกท่านคือหนังสือเล่มนี้มันอายุเกือบสี่สิบปีอะนะคะแต่ว่าบริบทหลายอันอะเรายังเอามาพูดกันได้อยู่เลยและอีกอันนึงที่อาจจะแบบเศร้านิดนึงคือว้าวสี่สิบปีผ่านไปนะคะเมืองไทยยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเหรออะไรแบบนี้นะคะเอาล่ะอย่างตอนแรกเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะแบบบอกตอนย่อๆของแต่ละตอนแล้วกันเนาะว่ามันเกี่ยวกับอะไรเพลงใบไม้นะคะเพลงใบไม้เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องราวของยายกับหลานนะซึ่งเราก็จะเห็นอยู่ในสภาวะเนี่ยในต่างจังหวัดนะแบบเออหลายคนก็พ่อแม่ไปทำงานในเมืองใช่ไหมยายกับหลานก็อยู่ด้วยกันในต่างจังหวัดนะคะแต่เรื่องนี้ก็จะแบบงงๆนิดนึงเพราะคุณยายก็เคยไปอยู่นนทบุรีนะคะเพราะว่าคุณยายเป็นเหมือนกับเหมือนนักร้องแบบนักร้องเพลงแซวอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งเป็นยุคที่สมัยนี้เราก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้ยินละนะหรือว่าสมัยนี้ก็อาจจะไปฟังเพลงแรปนะคะเพลงสตริงอะไรเงี้ยเนาะหรือเพลงลูกทุ่งก็อาจจะต้องแบบหืมเป็นแบบอีกแบบนึงนะคุณยายก็จะอยู่ในยุคโบราณนะประมาณนั้นแต่ว่าสิ่งที่เราอ่านแล้วแบบ เมืองไทยไม่เปลี่ยนไปเลยเหรออะไรเงี้ยก็คือคุณยายก็เล่าว่าเนี่ยอ่ะเนี่ยขอโค้ดจากในหนังสือนะคะน้ำแทงตลิ่งพังลงทุกปียิ่งเดือนสิบเอ็ด สิบสองน้ำหลากสายน้ำพุ่งแรงแทงเข้าตรงบ้านของยายพอดีเชียวก็คือจะพูดถึงสภาวะที่น้ำท่วมอะค่ะซึ่งสำหรับเราก็คือแบบเฮ้ยอันนี้คือสี่สิบปีผ่านไปนะคะในหลายจังหวัดยังน้ำท่วมเหมือนเดิมมันไม่มีการที่จะแก้ไขอะไรให้มันดีขึ้นแล้วหรือนะคะยายก็เล่าว่าเออสมมติแต่เดิมมีที่มากกว่านี้สักพักน้ำก็เข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะคะ คือแล้วคุณยายเนี่ยจะเป็นคนที่เก่งมากนะในเรื่องว่ายายแบบโหใครร้องเพลงอะไรยายมาโต้ตอบได้ทันทีนะคะแต่ว่าหลานสาวอ่ะก็ไม่ใคร่ที่จะอยากจะเข้าไปแบบเล่นกับคุณยายนะคือไม่ไม่รับช่วงต่อว่าง่ายๆนะมันก็เป็นเรื่องที่มีกรรมการคอมเมนต์เหมือนกันว่าโอ้โหเป็นเรื่องที่แบบเหมือนกับเออเขารู้สึกเห็นคุณค่านะของตอนเพลงใบไม้นะคะเอาล่ะถัดไป เรื่องเมืองหลวงเรื่องนี้ชอบมากเลยและเหมือนเดิมเขาก็พูดถึงบรรยากาศที่แบบโอ้ยเหม็นอับร้อนคันยุบยิบ รถติดนะคะซึ่งโอเคตอนนี้โควิด สิบเก้า แต่ว่าเอาของ pre โควิด สิบเก้า ไปก่อนสักประมาณสองปีที่แล้วนะคะรถกรุงเทพติดไหมคะก็ติดเหมือนเดิมใช่ไหมทุกท่านโอเคถ้าเราเห็นตรงกันเราเป็นเพื่อนกันนะคะก็พูดถึงรถติดแล้วก็บอกว่าโอ้แบบคือมันไม่มีความสุขอะการนั่งบนรถเมล์เนี่ยแล้วในเรื่องก็คือว่าโอ้โหแบบคนก็ยืนเบียดเสียดกันคือมันเป็นสภาพของคนที่เขาก็จะเล่าว่าใครบ้างที่เป็นคนที่จะมาขึ้นรถเมล์ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนถ้าเป็นคนทำงานก็จะเป็นคนทำงานแบบคนทำงานใหม่ๆนะพ่อค้าแม่ค้าอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าคือมันยืนบนรถเมล์ไปบางทีนะมันช้า รถไม่ไปไหนนะคือปัจจุบันก็อาจจะแก้ขัดไปด้วยรถไฟฟ้าใช่ไหมคะแต่ว่าก็อย่าลืมนะมันก็มีหลายพื้นที่ที่รถไฟฟ้าหรือรถใต้ดินเนี่ยยังเข้าไม่ถึงเนาะในนี้ก็จะบอกว่าคือระหว่างที่เบื่อๆนั้นก็จะมีคนเหมือนร้องเพลงขึ้นมาอารมณ์แบบเป็นเพลงที่รู้ว่าเอ้ยคนนี้ต้องมาจากน่าจะเป็นชาวเมืองภาคอีสานอะไรแบบนั้นนะคะซึ่งมันก็ทำให้เขารู้สึกว่ามันมีความคิดอะไรบางอย่างที่แบบเออทำไม เหมือนนึกถึงบ้านนึกถึงทุกอย่างอะไรเงี้ยเหมือนกับทำไมเราต้องมาลำบากแถวนี้แล้วเขาบรรยายได้เห็นภาพมากนะคือเฮ้ยลีลาการเขียนสนุกจริงๆทุกท่านอ่ะนี่ก็คือเรื่องที่สองนะคะเรื่องถัดมาชื่อว่าที่นี่มหาวิทยาลัยรู้สึกอินมากเพราะว่าพูดถึงอาจารย์มหาวิทยาลัย วงเล็บในเชิงลบรู้สึกอินเพราะว่าคือณปัจจุบันเราก็เปรียบเทียบเลยนะในนี้เขาบอกว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยโทษนะพูดไม่สุภาพคือโอ้ยเฮงซวยนะฮะงานก็โอ้โหผมไม่เคยเจองานอะไรที่มันสบายขนาดนี้มาก่อนทำงานแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็บ่นกับปอดกับแปดนะแล้วก็แบบโอ้ยคนพวกนี้เหรอหรือก็จะพูดถึงอาจารย์บางคนที่แบบรู้ไหมผมผมจบมหาลัยนี้มาคือแบบพยายามโมว่าจบแบบ U top สิบน่ะสอบ จี อาร์ อี อะไรเงี้ยอยู่อเมริกามาอะไรเงี้ยคือคนเล่าเนี่ยเรื่องมันก็พยายามบอกว่าน่าจะเป็นประกอบอาชีพนักการภารโรงนะแล้วก็คอยได้แต่ดูว่าเอ้อาจารย์แต่ละคนเป็นยังไงนะคะแล้วก็พูดมาว่าแบบหืมเนี่ยอาจารย์เนี่ยก็เป็นสังคมเชิงลบอะนะมีนินทากันว่าร้ายกันแบ่งก๊กแบ่งพวกนะคะแล้วก็รู้สึกเลยว่านี่นะคะไม่มีคนมีมีประโยคนึงนะตั้งคำถามว่านี่หรือคือสถานที่ผลิตปัญญาชนไม่ได้เป็นที่นี่แห่งเดียวดอกผมรู้มันมีอยู่เป็นแทบทุกที่ผมไม่เข้าใจถ้าเขาจะผลิตบัณฑิตออกมาเพื่อ ให้เป็นบัณฑิตใบ้บัณฑิตพยักหน้าบัณฑิตกุมเป้ากางเกงบัณฑิตไม่มีกระดูกสันหลังเขาเรียกว่าที่นี่ว่ามหาวิทยาลัยอยู่ทำไมนะคะมีอีกนะมีอีกเท่าไหร่ที่ต้องการเป็นอาจารย์เพื่อฐานะทางสังคมและเพื่อฐานะทางเงินตราเงินเดือนอาจารย์นั้นไม่มากเกินพอหรอกแต่พอเป็นอาจารย์แล้วงานพิเศษงานวิเศษงานมหัศจรรย์มันก็จะวิ่งเข้ามาหานี่นะคะมืออาชีพบางคนน่ะยินดีเป็นอาจารย์ให้โดยไม่ต้องรับเงินเดือนสักสลึงด้วยซ้ำนะคือในเรื่องนี้ยังจะใช้คำนี้เยอะนะคะประทานโทษทั้งเจ๊กทั้งไทยเกรงใจพูดอะไรเสร็จอะไรก็ขายได้ขายดีไปทั้งแวดวงแล้วก็จะพูดว่าเออส่วนใหญ่เนี่ยในมุมนี้คือว่าโอ้ยอาจารย์นี่ก็บางคนก็เป็นเหมือนกับพวกไฮโซมาแล้วก็มาเป็นอาจารย์เป็นไปเช่นนั้นน่ะนะคะ แล้วเขาก็เลยมองว่าเออไปมาก็สงสารนักศึกษาที่นี่นะเพราะว่าอยู่กับอาจารย์ที่แบบหนึ่งก็เป็นพวกเห็นแก่ตัวกันน่าขี้เกียจทำงานคือ มาเปรียบเทียบตัวเองนะส่วนตัวก็ถามว่ามันยังมีสังคมแบบนั้นไหมนะคะที่แบบโอ้ยขี้เกียจคือเดี๋ยวนี้เขาก็จะบังคับหลายที่นะว่าต้องได้ตำแหน่งทางวิชาการแต่ถามว่ามันมีเดดวูดไหมนะอันนี้ก็จะพูดบ่อยมากเลยว่า ในวงที่เราเห็นกันแล้วกันนะคะไม่ได้บอกว่าที่ไหนนะพูดกลางๆเดดวูดมีทุกที่นะคะแล้วก็อาจจะบางที่มีจำนวนมากเป็นพิเศษด้วยคือเราก็จะเห็นภาพว่าเออเราเนี่ยทำงานแบบโอ้โหเหนื่อยมากเลยนะคะแต่ว่ามันก็จะมีอะไรแบบเนี้ยนะคะอันนี้พูดลอยๆแล้วกันพูดเร็วๆนะคะเดี๋ยวจะหาว่าเมาส์มันก็เป็นอะไรที่เราฟังแล้วแบบอืมนะคะสังคมสมัยก่อนปัจจุบันเอ๊ะทำไมมันก็คล้ายๆกับเดิมนะอันถัดไปนะคะพูดเรื่องเอ่อชื่อตอนว่าผาติกรรมซึ่งก็จะพูดถึงนะนี่ก็เป็นเสียงกรอบแกรบนี่แอบเปิดหนังสือนะก็จะพูดถึงว่าเออเนี่ยมีสถาปนิกเนี่ย ขอรื้ออ่ารื้อไม้ที่แบบไม้วัดอะเอามาตกแต่งในกรุงเทพประกอบเป็นร้านอาหารนะอันนี้จะพูดเร็วๆคือแล้วมันก็มีหายนะตามมานะคะมีเหตุการณ์เหมือนกับแผ่นดินไหวนู่นนี่นั่นนะที่เราไปเอาไม้โดยวิธีวงเล็บที่อาจจะไม่ได้สุจริตนักนะคือบอกว่าเออเดี๋ยวจะไปคล้ายๆกับเป็นนายทุนน่ะเฮ้ยเดี๋ยวไปซ่อมวัดให้เนี่ยแต่ว่าเราเอาไม้นี่มาไม้นี่มันผุแล้วอะไรแบบนั้นนะคะซึ่งตอนจบก็จะเป็นแบบเหมือน plot twist นิดนึงนะคะซึ่งเราก็แบบเฮ้ยดีจังทำไมเฮ้ยลีลาการเขียนกันเลิศมากนะคะ ถัดไปกา นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องหลอนอันหนึ่งมาพูดถึงว่าเอ้ยมีผู้ชายคนหนึ่ง เห็นกาเห็นกาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกาเนี่ยมันนำมาซึ่งลางสังหรณ์อันไม่ดีแล้วก็มีเพื่อนที่เสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับกาตัวนี้นะแล้วก็ทั้งสามคนเนี่ยมีพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยมีรอยแผลเป็นเฉกเช่นเดียวกันนะที่เกิดจากการกระทำของกาผีนี้นะคะซึ่งตรงเนี้ยตอนอ่านแบบอ่านตอนคืนน่ากลัวมากทุกท่านดูเสียงนะคะตอนถัดไปชื่อโนรีอันนี้เป็นเรื่องความรักของหนุ่มสาวคือคุณวาณิช จรุงกิจอนันต์บอกว่าหนังสือเล่มนี้เขาโดนด่าเยอะมากคือมีเสียงวิพากษ์เชิงลบเยอะมากแล้วเราก็มาถึงบางอ้อว่าทำไมอ๋อเพราะว่าหนึ่งพูดสังคมในเชิงข้อเท็จจริงแต่ว่ามันก็ไม่น่าจะโดนกระแสลบขนาดนั้นแต่บทเนี้ยเฉลยคือพูดถึงโนรีเป็นเพื่อนของเขานะคะโนรีและการประท้วงนะเป็นคนเดือนตุลา แล้วเขาในในหนังสือเล่มนี้ก็พยายามจะบอกว่าคนที่เอ่อเป็นนักศึกษาเนี่ยเป็นฝ่ายถูกซึ่งหนังสือพิมพ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เราก็คิดว่าเหตุการณ์นั้นผ่านมาสักพักแต่มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ถูกพูดถึงมากนักใช่ไหมคะก็อันนี้เดาว่าเช่นนั้นนะเพราะว่าเกิดไม่ทันจริงๆอะยุคนั้น ก็เลยเขียนอันนี้ขึ้นมาเพื่อเหมือนกับคล้ายๆกับอุทิศกับใครสักคนหนึ่งที่พยายามจะบอกว่าเออจริงๆการเป็นนักศึกษาในยุคนั้นคนเดือนตุลามันเป็นเรื่องการต่อสู้เพื่อมวลชนจริงๆนะคะซึ่งปัจจุบันบริบทมันเปลี่ยนไปหมดละคือหมายถึงทุกคนก็เข้าใจในบริบทนั้นนะคะสุดท้ายก็จะบอกว่าโนรีเข้าป่าไปอะไรเงี้ยคือเราก็ลุ้นมากว่าแบบเฮ้ยชีวิตโนรีเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะถัดไปคืนรังอันนี้คือแบบแอปผ่านไปเร็วๆนะคืนรังนี่จะเป็นบทที่พูดถึงเป็นกลอนนะคะซึ่งเราก็แบบหนังสือเล่มนี้นอกจากเป็นเรื่องสั้นมีกลอนด้วยจ้านะคะอ่ะอีกอันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าผีและมวลชนผู้ทุกข์ยากนะคะ คืออันเนี้ยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลยก็พูดถึงรถคันหนึ่งนะเป็นรถผีแล้วกันเป็นรถที่เหมือนกับเหมือนเป็นเวรเป็นกรรมของเราเป็นกรรมซื้อมามีแต่การซ่อมนะคะแล้วก็อันนี้ก็เลยขอผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะมาแล้วไฮไลท์ของชื่อหนังสือ ซอยเดียวกันนะแต่ว่าในตอนเต็มๆของมันชื่อว่าบ้านเราอยู่ในนี้ซอยเดียวกัน พูดถึงความรักอีกแล้วของผู้ชายคนหนึ่งที่หลงรักหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งอยู่ในซอยเดียวกันซึ่งลักษณะซอยเนี่ยเป็นเหมือนกับอ่ะเขาก็จะบอกว่าเออคนที่มาอยู่เนี่ยเป็นคนมาจากต่างจังหวัดก็คือเป็นสลัมเบอร์แลนด์นะคะ ก็เป็นพื้นที่ชุมชนแออัดแล้วเขาก็แอบมองผู้หญิงคนนี้คือเหมือนกับไปดักเลยนะว่าเอ้ยรู้แล้วว่าเธอจะขึ้นรถเมล์เวลานี้หรือเธอจะกลับประมาณนี้มันก็มาถึงจุดพีคที่เขาพยายามจะสารภาพรักกับผู้หญิงในนี้มันก็จะเห็นให้เห็นได้ชัดอะค่ะว่า เออสังคมไทยมันอันตรายขนาดไหนนะมันมันอันตรายแบบกับการดำรงชีวิตอยู่ก็จะเล่าถึงแบบสภาวะแบบซอยเปลี่ยวนะฮะ ไฟเข้าไม่ถึงซึ่งถามว่าปัจจุบันมันยังมีอยู่ไหมสี่สิบปีทุกท่านเป็นยังไงผ่านไปยังไงก็ยังเป็นหลายที่เนาะยังเป็นเหมือนเคยนะแต่โอเคเดียนไม่ปฏิเสธว่าปัจจุบันก็ไฟถึงน้ำสว่างเยอะแล้วแต่ว่าหลายๆที่เอาพูดตามตรงยังคงมีปัญหานี้อยู่ถัดไปพูดถึงชื่อตอนว่าสี่สิบห้าบาทซึ่งก็บอกตอนนี้เป็นตอนที่คนพูดถึงเยอะนะคะกรรมการซีไรต์ก็เป็นตอนที่ลูกจ้างอ่ะถูกนายจ้างเอาเปรียบแล้วก็บอกว่าต้องการจะเอาเงินสี่สิบห้าบาทจากนายจ้างก็ถ้าเป็นเหมือนกับหนังเนาะอาจจะเป็นอารมณ์มิสเตอร์บีนะที่แบบวิ่งคือตลกตลกหน่อยแบบวิ่งไปตามใครสักคนเพื่อที่จะทวงความยุติธรรมของตัวเองซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่กรรมการเขาพูดถึงเยอะมากนะคะอ่ะถัดไปซ้ายล่าสุดนะคะก็ย่อๆคือเป็นการพูดถึงนักเขียนคนหนึ่งซึ่งมีความรักนะอยากจะสร้างครอบครัวแต่ติดว่าฐานะยากจนนะคะก็ไม่ถึงกับยากจนแต่ว่าการเป็นนักเขียนก็คล้ายๆกับเงินเดือนไม่เยอะเนาะมีรายได้น้อยแต่ว่าเราจะยอมขายจิตวิญญาณของเราหรือเปล่าเพื่อที่จะแบบได้ ได้เหมือนกับแต่งงานกับคนรักที่มาจากฐานะทางสังคมฐานะทางครอบครัวที่สูงกว่าคือในเล่มนี้มันจะพูดถึงค่อนข้างเยอะมากว่าเออฐานะอันยากจนฐานะอันร่ำรวยโครงสร้างสังคมที่เป็นชนชั้นคือเล่มนี้พูดถึงเยอะมากจริงมันทำให้รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันมีมาตลอดเนาะในในทุกประเทศอะค่ะในประเทศไทยแต่ว่า ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมโครงสร้างสังคมเรามันชัดขนาดนั้นคือในยุคนี้เราอาจจะพูดถึงว่าเอ๊ะความเหลื่อมล้ำมีสูงมากแต่เราจะไม่ได้พูดแบบในเชิงว่าเป็นลักษณะเดียวกันกับหนังสือเล่มนี้เออก็เลยแอบมองว่าบริบทบางอย่างเปลี่ยนไปเหมือนกันนะคะแล้วตอนจบมันก็จะเฉลยว่าตกลงนักเขียนคนนึงเนี่ยจะยอมแบบจากนักเขียนฝ่ายซ้ายจะยอมรับงานเขียนแบบจากจากวงวงหรืองานเขียนแบบโอ้เพ้อฝันชวนจิ้นจินตนาการเป็นฝ่ายขวาเนี่ยเพื่อเงินทองหรือเปล่านะคะ ถัดไปอ่ะบทนี้พูดถึงเรื่องของเวลานัดนะคะคือในเรื่องเนี่ยมันจะมีหลายตอนที่พูดถึงการนั่งรถเมล์นะมีหลายตอนที่พูดถึงคนที่ฐานะทางการเงินไม่ค่อยมั่นคงนะคะเวลานัดก็จะพูดถึงการที่เขานัดผู้หญิงคนนึงแล้วผู้หญิงคนเนี้ยชอบมาสายอยู่นั่นน่ะนะคะแล้วตัวเองก็ถึงเวลาตาผู้ชายคนเนี้ยเลือกที่จะมาสายบ้างนะเพื่อที่จะช่วยเหลือเด็กผู้หญิงคนนึงซึ่งขายพวงมาลัยโอ้ยแบบเอ็นดูมากเรื่องนี้นะคะ อ่ะถัดไป Michigan Test นะคะ Michigan Test ก็พูดถึงชายคนหนึ่งซึ่งได้รับเชิญจากพี่ชายตัวเองที่จะเดินทางไปมิชิแกนนะสุดท้ายก็เป็น plot twist อีกแล้วนะว่าตกลงจะได้ไปไหมเนี่ยนะคะแล้วก็มาอีกหนึ่งเรื่องนะคะคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อ่านแล้วขนลุกคือมันก็เป็นเรื่องแบบอารมณ์เหมือนกับเรื่องผีนิดนึงนะคะภาพเขียนที่หายไปคือเหมือนกับในเรื่องนี้เขากำลังจินตนาการว่าเพื่อนเขาถูกผีสิงหรือเปล่านะคะก็ไปดูว่าตอนจบจะเป็นยังไง แต่อ่านเล่มนี้จบปุ๊บโอเคคุณวาณิช จรุงกิจอนันต์คุณจะยอมรับนะขนาดนั้นว่าคุณเป็นนักเขียนหรือไม่แต่ใจเราอะรับไปแล้วแล้วเขียนสนุกมาก แล้วเป็นคนมาก่อนการถ้าบอกว่าการเขียนงานของเขาแล้วพูดถึงเหตุการณ์คนเดือนตุลาแล้วจะทำให้ผลตอบรับณจุดหนึ่งเป็นเชิงลบเนาะเรารู้สึกว่าคุณมาก่อนการนะแล้วก็ อีกทีนะคะขอไว้อาลัยให้กับคุณวาณิช จรุงกิจอนันต์ด้วยนะคือเสียดายมากเลยเข้าใจว่าคุณวาณิช จรุงกิจอนันต์เนี่ยมีเป็นรูปปั้นของท่านนะ เราเสียดายถ้าท่านอายุยืนยาวนานเนี่ยเราอาจจะได้เห็นหนังสืออีกหลายเล่มนะคะ ก็โอเคหนังสือเล่มนี้ความน่าจะอ่านถ้าท่านที่สนใจคือมันเก่ามากเราเลยไม่แน่ใจว่าในหลายๆที่คุณน่าจะยังด้วยความมันเป็นหนังสือซีไรต์เนาะเราก็คิดว่าน่าจะยังหาซื้อได้นะคะแต่อาจจะแบบไม่ได้มีทั่วทั่วแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่า มันเป็นหนังสือที่เอออ่านแล้วแบบรู้สึกปิ้งเลยนะโอเคเนี่ยสมควรได้ซีไรต์จริงๆสี่สิบปีผ่านไป บริบทหลายอย่างยังเหมือนเดิมแต่การเขียนลีลามันไม่ได้ทำให้การอ่านคือต่อให้แบบผ่านมาสี่ทศวรรษทุกท่านเกือบนะเกือบมันไม่ทำให้เรื่องราวสนุกน้อยลงเลยเจ๋งมากๆนะคะตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะทุกท่านที่อยู่กันจนจบรายการแล้วก็เราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะกับรายการ Infinity Books สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ